เรื่องเป็นผีหรือเห็นผี เหตุเกิดในคืนฝนตก เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณหนึ่งเกียร์แปด ได้รับฟังมาอีกทีหนึ่ง แล้วนำมาถ่ายทอดให้ฟังในหลายรายการ ทั้งเดอะช็อค อังคารคลุมโปง และอีกมากมาย เกี่ยวกับเหตุการณ์หลอนที่คุณโจ้เจ้าของเรื่องตัวจริง พบเจอมาเมื่อราว 7-8 ปีก่อน ครั้งเมื่อเย็นวันหนึ่ง ขณะที่คุณโจ้เข้าไปหลบฝนที่ศาลาทาง กลางทาง แล้วถูกคนแปลกๆทักขึ้นว่า ผมเป็นผีนะครับ กับจน จุดหักมุมที่ยากจะคาดเดาชนิดที่ว่าหายหลังเงิบกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อตอนปี 2557 คุณโจ้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกทม คุณโจ้ได้ข้อเสนอจากทางบริษัทแม่ที่ตนเองทำงานอยู่ ทางบริษัท ต้องการคนเพิ่มในต่างจังหวัดเลยมีโครงการ ให้พนักงานเดิมที่อยู่ภูมิลำเนาจังหวัดนั้นๆย้ายกลับถิ่นฐานไปได้ คุณโจ้เห็นว่าข้อเสนอที่ดี หนึ่งคือได้เงินเดือนเพิ่มนิดหน่อย สองคือได้กลับบ้านอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด แต่คนที่ดู จะดีใจเรื่องนี้ที่สุดเห็นจะเป็นแป้ง ลูกพี่ลูกน้องของคุณโจ้ เธอเป็นลูกสาวอาคุณโจ้สาเหตุก็เพราะในทุกวัน แป้งต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านเข้าตัวเมือง ไปทำงานหลายสิบกิโล ในขณะที่ทาง ก็เต็มไปด้วยป่าหญ้ารกร้างชวนให้สะพรึงกลัว จนคุณโจ้ อดถามไม่ได้ว่า แป้งไม่กลัวบ้างเหรอ แต่ลูกพี่ลูกน้องกลับตอบมาว่า แป้งออกจากบ้าน 7 โมงเช้ากลับ 4 โมงเย็น กลางวันแสกๆจะมีอะไรให้กลัวล่ะพี่ อย่างไรก็ตาม การที่ได้คุณโจ้กลับมาอยู่ในหมู่บ้าน เท่ากับว่า ในทุกๆวัน แป้งก็จะติดสอยห้อยตาม ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปทำงานพร้อมกับคุณโจ้ได้ เหตุการณ์ก็เป็นเช่นนี้อยู่ประมาณ 4-5 เดือน กระทั่งเย็นวันหนึ่งที่ฝนเริ่มตก เมฆดำส่งกลิ่นชื้นลอยมาแต่ไกล คุณโจ้มองไปที่หน้าทาง ดูกลุ่มเมฆด้วยสายตาเหงาๆวันนี้ใกล้ 5 โมงเย็นเข้ามาทุกที แต่เข้าตรงรอจนเข้ม ยาวจะเดินไป ทับเลข 12 เพื่อจะสแกนนิ้วกลับบ้าน แบบที่ไม่มีปัญหาภายหลัง คุณโจ้เดินตรงไปที่มอเตอร์ไซค์คันเก่า แป้งมายืนรออยู่พักหนึ่ง แล้วร้องทัก ไปเร็วๆพี่ฝนกำลังจะมา คุณโจ้ก็แซวเล่น ทีเล่นทีจริง อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวฝนทำไม ทำไมไม่ไปโดนฝนไปเลยล่ะ ถ้าตกหนักอย่างมากก็แค่จอดแวะข้างทาง แต่แป้งชูโทรศัพท์ไอโฟน เครื่องโปรดขึ้นมา เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเธอห่วงโทรศัพท์ต่างหากล่ะคุณ โจ้ก็แอบขำอยู่ในใจ ก็เด็กสาวสมัยนี้ห่วงมือถือยิ่งกว่าอะไร คงจะเพราะเพิ่งซื้อมาใหม่กระมัง แต่หากมาลองคิดดูๆในภายหลังจะพบ การที่แป้งห่วงโทรศัพท์มีเหตุผลลึกลับซ่อนอยู่ คุณ โจ้เลยไขเบาะมอเตอร์ไซค์ก่อนจะเอากระเป๋าสะพาย ข้างหลังยัดลงไป เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อแล้วออกรถทันที คุณโจ้กับแป้งขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ราว10 กิโล ก็เจอกับปัญหาที่คาดไว้จริงๆ ฝนตกหนักขึ้นทุกทีจนไม่สามารถทนฝ่าไปได้ เลยตัดสินใจจอดแวะ พักที่ศาลาไม้ริมทาง เนื่องด้วยวันนี้ฝน ตกกระหน่ำทำให้5 โมงเย็นดูมืดไวผิดหูผิดตา พอจอดรถสนิท แป้งรีบวิ่งดิ่งเข้าศาลาทันที คุณโจ้ตามเข้าไปพร้อมผ้าขนหนูผืนเล็ก ยื่นให้แป้ง แต่แทนที่เธอจะเช็ด หน้าตา เธอกลับเช็ดโทรศัพท์จนแห้งก่อน ระหว่างนั้นฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง แถมมีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าคำรามไปทั่ว ในจังหวะที่ฟ้าแลบแวบๆ ความสว่างไสว ชั่วอึดใจหนึ่งส่องให้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าขนลุก อุ๊ย เสียงแป้งร้องตกใจ ก่อนเหยหน้า ไปด้านหลัง เป็นนัยว่าเธอเจอบางอย่างที่ไม่คาดคิด เข้าไปในศาลา คุณโจ้หันกลับไปมองก็ตกใจเช่นกัน ภายในความมืดสลัวสลัวใต้เงาหลังคาของศาลา มีร่างใครบางคนนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่ม้านั่ง ทั้งๆที่ก่อนเข้ามาคุณโจ้ไม่สังเกตเห็น ทันใดนั้นเองฟ้าแลบขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คุณโจ้เห็นร่างกายอย่างชัดเจน เป็นชายเนื้อตัวมอมแมม หัว ยุ่งเป็นรังนก ดูราวกับ วิหคพเนจร หรือคนไร้บ้านยังไงอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ชายคนนั้นดูแปลกแยก กับสิ่งอื่นรอบข้าง คือเสียงครางในลำคอสะอึกสะเอื้อน คุณโจ้รู้สึกใจแผ่วๆ ในใจภาวนาอย่าให้เป็นผี มากกว่าคนด้วยซ้ำ อย่างน้อยถ้าเป็นผีก็ไม่มีกำผูกกันต่างคนต่างอยู่ แต่ กับคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าในที่มืดเปลี่ยวเช่นนี้ชวนให้ไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่ง คุณโจ้อดกลัวไม่ได้เหมือนกัน ว่าถ้าหมอนั่นเกิดลุกขึ้นมา หาทั้งคู่จะทำยังไงดี คุณโจ้เลยพยายามไม่คลาดสายตา คอยเหลือบไปมองอยู่บ่อยๆ ในขณะที่รอ ฝนหยุดตกเกือบครึ่งชั่วโมงแต่แล้วสิ่งที่คุณโจ้ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงฝนตก กระทบหลังคาดังราวกับลำโพงแตก มันมีเสียงของชายคนนั้นปนเข้ามาด้วย ผมเป็นผี ผมเป็นผี อะไรนะ หมอนั่นมันว่ายังไงนะ แต่พอได้ยินอยู่สองสามคำ ผมเป็นผี ผมเป็นผี นายคนนั้นยังคงพูดต่อไปซ้ำๆในขณะที่นั่งกอด เข่า คูตัวสั่น ขนตัวทั้งตัวของคุณโจ้พร้อมใจกันลุก แบบ ไม่ได้นัดหมาย แป้งก็มีอาการกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด กระทั่งฝนเริ่มซาลงแป้งเลยสะกิดคุณ โจ้ พี่ พี่ ไปเลยดีกว่า เลยตัดสินใจขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนไป ตอนที่ออกตัวไปได้สัก ไม่กี่กิโล ฟ้าก็แลบขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นกระจกมองข้างชายผู้ประกาศตนว่าเป็นผีกำลังวิ่งไล่ตามทางพวกเขา แน่นอนว่าคุณโจ้บิดอย่างเต็มแรง จนลับสายตาไป กว่าจะมาถึงบ้านก็6 โมงกว่าแล้ว ตอนที่เลี้ยวเข้าหมู่บ้านหมาทั้งซอยที่คุณโจ้คุ้นเคยแจกข้าวแจกน้ำอยู่บ่อยๆก็พร้อมใจกันเห่าหอน มาทางพวกเขา จนแอบคิดหวั่นใจว่า หรือมันจะตามเรามา พอถึงหน้าบ้านของแป้ง แป้งก็ลงไปไขประตูรั้ว หน้าบ้านให้คุณโจ้นำรถเข้าไปจอด จากนั้น ต่างคนต่างแยกย้ายเข้าบ้าน ซึ่งบ้านคุณโจ้อยู่เลยไปอีกสองหลัง พอคุณโจ้ถึงหน้าบ้านตน หมาที่เลี้ยงไว้ก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ ทันทีที่หมาที่เคยรัก และเชื่องที่แสนรู้มัน กลับเพิกเฉยฝ่ามือหรือหลังมือทันใดนั้นเอง ดูเหมือนคุณแม่คุณโจ้จะได้ยินเสียงหมาเห่า เลยเปิดหน้าต่างออกมาต้อนรับคุณโจ้ด้วยอารมณ์หงุดหงิด คนร้อนใจ ไอ้โจ้เอ้ย ไปไสหัวมาล่ะลูก ทำไมกลับมามืดค่ำป่านนี้ ฝนมันตกจ้ะแม่ จะให้ฉันขับผ่ามาได้ยังไง แล้วทำไมเอ็งไม่รับโทรศัพท์ทั้งพ่อทั้งอาโทรตาม แกเป็นร้อยครั้ง เอ็งไม่รู้เหรอ ว่าอีแป้ง น้องเอ็งโดนรถชนตายเมื่อเย็นนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไงนะแม่ แม่พูดอะไรเนี่ย คุณโจ้ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าตนขี่มอเตอร์ไซค์มาแป้งจริงๆ ระหว่างทางอะไรบาง ทั้งนั้นจอดส่งน้องที่แม่ คุณโจ้ก็บอกให้ดูโทรศัพท์สิ คุณโจ้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเช็ด มีพายุ มิสคอลกระหน่ำเข้ามาจนนับไม่ถ้วนจริงๆ เหงื่อเริ่มออกตามง่ามมือของคุณโจ้ จนมันลื่นซะจนแทบทำโทรศัพท์ หล่นออกจากมือ คุณโจ้เดินย้อนหลังกลับไปที่บ้านแป้ง ก็แทบหยุดหายใจสิ่งที่พบทำให้ ความหวังเล็กในใจเลือนหายไปในทันที รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณโจ้เพิ่งเข้าไปจอดในบ้าน โดยที่แป้งปิดกุญแจให้ บัดนี้มันยังถูกจอดไว้หน้าบ้าน นอกรั้ว ในสภาพที่ยังมีกุญแจเสียบคาอยู่ ประตูรั้วเลื่อนก็ปิดสนิทพร้อมกับแม่ กุญแจคล้องอยู่ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น คุณโจ้รีบคว้ามอเตอร์ไซค์แล้วบิดกลับเข้าไปดูในตัวจังหวัด คราวนี้เขาไม่ได้ไปทำงานแต่ตรงไปที่โรงพยาบาล ซึ่ง ร่างของแป้งนอนสลบนิ่งอยู่ที่นั่น เมื่อไปถึงที่นั่นก็พบว่าทั้งพ่ออาและเพื่อน ร่วมงานแป้งอยู่ที่นั่นกันเต็ม คุณโจ้เห็นว่า มาช้าเลยสวดเข้าไปชุดใหญ่ คุณโจ้เลยเล่าเรื่องที่พบให้ฟังกลายเป็นว่านาทีนั้น ไม่มีใครอยากตำหนิคุณโจ้แล้ว หลังสอบถามกับเพื่อนของแป้งได้ความว่า ตอนที่เลิกงาน เมื่อ4 โมงเย็นขณะเดิน ข้ามถนนจู่ๆก็มีรถพุ่งชนเธอ สภาพร่างกายเธอดูไม่ดีเอาซะเลย แต่น่าแปลกว่าโทรศัพท์ไอโฟนเครื่องเก่งของเธอนั้น ไร้รอยขีดข่วน เนื่องจากคืนนั้น มืดค่ำแล้วทางโรงพยาบาลจึงยังไม่อนุญาตให้นำร่างของแป้งกลับไปประกอบ พิธีทางศาสนาในทันที คุณโจ้ และพ่อกับอาเลยค้างคืนกันที่โรงแรมในตัวเมือง กระทั่งรุ่งเช้าจึงทำให้ เรื่องดำเนินเรื่องร่างเธอกลับไปอย่างไรก็ตาม ตามความเชื่อของคนแถบนั้นหากเป็นวิญญาณตายโหงจะไม่นำเข้าบ้าน ร่างของเธอจึงถูกส่งไปวัดทันที ส่วนคุณโจ้ขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับ ก็นึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อเย็นก่อนสิ่งที่เธอติดใจ คือ ชายวณิพกที่ศาลาแห่งนั้น คุณโจ้เลยไปที่นั่น ชายวณิพกยังนั่งอยู่ในศาลาเหมือน คืนวาน หากแต่ครั้งนี้พบในสถานการณ์ที่อากาศสดใส ยามเช้า อย่างไรก็ตามชายคนนั้นมีอาการตัวสั่นไป ด้วยความหวาดกลัวทันทีที่เห็นคุณโจ้ ฮึฮึฮึ ชายคนนั้น ครางคุณโจ้เดินเข้าไปหาใกล้ๆ จนได้ยินเสียงชายคนนั้นพึมพำอย่างชัดเจน ผม เห็นผี เนื่องจากเจอ กันครั้งก่อน เสียงฝนกระหน่ำบวก กับจิตปรุงแต่งของคุณโจ้ทำให้คุณโจ้ ฟังผิดไปว่าผมเป็นผี แต่ประโยคแท้จริงที่ชายคนนั้นสื่อสารคือ ผมเห็นผี เขาหวาดกลัว เพราะเขาเห็นแป้ง คุณโจ้ถึงกับคุกเข่า ลงที่พื้นศาลา ชายที่พึมพำไม่หยุด อยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะ จากไปโดยทิ้งแบงค์ร้อยสองใบไว้ให้ชายคนนั้น ไม่ว่าเขาจะ ต้องการมันหรือไม่ ในช่วงสวดอภิธรรมงานแป้ง คุณโจ้ฝันเห็นเธอเข้า ไม่ได้กลัว แต่ไม่รู้ว่าเธอต้องการจะสื่อสารอะไรกับเขา คุณโจ้คิดไปว่าแป้งอาจอยากได้ของ ชิ้นส่วนเธอที่เธอหวงแหนอย่างไอโฟน
เรื่องบ้านเช่าหลอนอนุสาวรีย์
คุณโจ้เลยเป็นคนจัดการนำไป
เรื่องมีอยู่ว่าเรากับแฟนมาเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่แ
ใส่ไว้ในโลง คืนถัดมาว่าคุณโจ้ยังคงฝันเห็นแป้งอีก แต่รอบนี้ ดูชัดเจนกว่าครั้งก่อน เธอมายืนอยู่ปลายเตียง และจ้องมองมาที่คุณโจ้ด้วยสายตาเขม็ง คุณโจ้พยายามวิเคราะห์ไปต่างๆนานา เลยใส่ไปทั้งเสื้อผ้าที่แป้งชอบเครื่องสำอาง ของใช้จิปาถะกระทั่งสายชาร์จไอโฟน ก็ไม่ลืมที่จะใส่เข้าไป เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะนำโลงของแป้ง ไปฝัง และโบกปูน รอวันเผาในอีก100วันข้างหน้า ตามความเชื่อของผู้คนที่นั่น คืนถัดมาแป้งยังคงมาหาคุณโจ้อีกเช่นเคย คุณโจ้ก็ไม่สามารถไขปริศนาของหญิงสาวผู้เป็นน้องได้ เช้าถัดมาเลยเล่าให้ญาติฟัง รวมทั้งพ่อของแป้ง สุดท้ายได้ข้อสรุปว่า จะขุดโลงของแป้งขึ้นมาอีกครั้ง แม้จะฝัง ปูนไปแล้วก็ตาม ครั้งนี้คุณโจ้ตรวจดูอย่างละเอียดพบว่า ข้าวของเครื่องใช้ของเธอก็อยู่ครบถ้วน แต่มีอะไรตกบกพร่องจนคุณโจ้ จนปัญญา กระทั่งไปสะดุด เข้ากับโทรศัพท์เจ้าปัญหา คุณโจ้นำ ได้ว่า เย็นนั้นเธอดู ทะนุถนอมมันมาก คุณโจ้เอ่ย ขึ้นกับร่างคุณแป้ง ให้พี่เปิดโลงขึ้นมาอีกครั้งแบบนี้ จะให้พี่ดูโทรศัพท์หรือเปล่า งั้นพี่หยิบไปเลยนะ ไม่ให้คืนแล้วนะ คุณโจ้เลยหยิบขึ้นมาดู ก่อนจะพบว่าภายในนั้นซ่อนฉลากกินแบ่งเอาไว้หนึ่งใบ และภายหลังมันก็ถูกรางวัลที่ 5 บางทีนี่อาจจะเป็นคำขอบคุณสุดท้าย ที่แป้งมีให้คุณโจ้ พี่ชายที่รักของเธอ เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ